ในส่วนของกลยุทธ์หุ้นนะคะ ประจำวันที่ 19 สิงหาคม 2557 นะคะ ตลาดหุ้นไทยวันนี้เราคาดหวังว่าน่าจะเห็นการดีดตัวขึ้นตามปัจจัยภายนอกนะคะ บรรยากาศการลงทุนจากตลาดหุ้น ทั้งในภูมิภาคเนี่ยถือว่าเป็นทางด้านแดนบวกตั้งแต่ช่วงเช้านะคะ ก็เป็นอานิสงส์จากการดีดตัวตามตลาดหุ้นสหรัฐแล้วก็ยุโรปเมื่อวานนี้นะคะ พบว่าในส่วนของความตึงเครียดที่เกิดขึ้นจากประเด็นของยูเครนเนี่ยเริ่มผ่อนคลายลงนะคะ ก็เริ่มมีการพูดคุยหรือการเจรจามากขึ้นนะคะสำหรับยูเครนแล้วก็รัสเซียนะคะ รวมไปถึง ประเด็นในส่วนของอิสราเอลด้วยนะคะ ว่าจะมีการเจรจาในเรื่องของการหยุดยิงให้ยืดอายุต่อออกไปอีกนะคะ ก็ดูเหมือนความไม่แน่นอนของทาง ในส่วนของภูมิศาสตร์ทางด้านการเมืองเนี่ยที่ยังคงมีอยู่เนี่ยจะค่อนข้างจะแปรผันไปในเชิงบวกมากขึ้นนะคะ จากความตึงเครียดที่ลดน้อยลงนะคะ ประกอบกับตัวเลขเศรษฐกิจเนี่ยก็ของสหรัฐเองเนี่ยก็ค่อนข้างอิงทางด้านเชิงบวกด้วยนะคะ ตลาดก็ ปรับตัวอยู่ในแดนบวกกันนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยคาดว่าเราน่าจะได้อานิสงส์จากเซนติเมนต์จากภายนอกเป็นหลักนะคะ ส่วนปัจจัยภายในเองเนี่ยยังเห็นการ พัฒนาการอย่างค่อยเป็นค่อยไปนะคะ เมื่อวานนี้เรื่องของการแถลงงบประมาณแล้วเสร็จไปนะคะ ก็คงจะมีเรื่องของการประชุมหน่วยงานทางด้านเศรษฐกิจเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็ในแง่ของการผลักดันร่างงบประมาณเนี่ยในวาระถัดๆไปเนี่ยก็คงจะดำเนินต่อไปและคงจะสามารถแล้วเสร็จทันกำหนดใช้ในช่วงเดือนตุลาคมนะคะ คงไม่ได้มีอะไรเซอร์ไพรส์มาก ส่วนของตัวเลข GDP ที่ประกาศออกมาเมื่อวานนี้ถือว่าดีกว่าตลาดคาดไว้เล็กน้อยนะคะ แต่ว่า ก็ถือว่าเป็นการหลุดพ้นจากความกังวลที่ว่าอาจจะเข้าสู่กรอบ recession นะคะ แต่ว่าก็เมื่อวานประกาศตัวเลขออกมาอยู่ในเชิงบวกนะคะ ในระดับ Q on Q ก็ถือว่ารอดพ้นจาก technical recession มาได้นะคะ ส่วนการฟื้นตัวเนี่ยจะเห็นว่าเพิ่งจะเริ่มต้นของการฟื้นตัวนะคะ คงต้องจับตาดูติดตามตัวเลขที่จะฟื้นตัวขึ้นได้ชัดเจนมากขึ้นในครึ่งปีหลังนะคะ แต่ว่าดูจากตัวเลขที่สภาพัฒน์คาดการณ์การเติบโต GDP ของไทยเองเนี่ย ก็จะพบว่าไม่ได้มีความ aggressive นะคะ ถึงแม้ว่าบรรยากาศ ของทางด้านการเมืองที่ดูผ่อนคลายลงจะทำให้หลายฝ่ายดูสบายใจขึ้นนะคะ แต่ว่าตัวเลขจริงที่จะเข้ามาขับเคลื่อนหรือว่าผลักดันเศรษฐกิจตลอดทั้งปีเนี่ยก็คงอาจจะไม่ได้เห็นชัดมากในครึ่งปีหลังนะคะ คงจะมีความโดดเด่นหรือว่าเด่นชัดมากกว่าในปีหน้ามากกว่านะคะ เพราะฉะนั้นจะสังเกตว่าสภาพัฒน์เนี่ยมีการปรับคาดการณ์ GDP จริงๆลดน้อยลงเล็กน้อยด้วยนะคะ จาก 1.5 ถึง 2.5 เป็น 1.5 ถึง 2% นะคะ ก็ คิดว่าตัวที่ยังคงมีความไม่สบายใจหรือว่าเป็นตัวฉุดอยู่เนี่ยน่าจะยังคงเป็นเรื่องของ การเติบโตของภาคส่งออกนะคะ ที่คงจะเป็นไปได้ค่อนข้างน้อยนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องของตัวเลข GDP เนี่ยคงไม่ได้สร้างตัว upside surprise ให้กับตลาดมากนักนะคะ ในแง่ของ sentiment การลงทุนถึงแม้อิงทางบวกนะคะ แต่เรามอง upside ของตลาดน่าจะไปติดแนวต้านแถวๆ 1550 แล้วก็ 1560 ตามลำดับนะคะ ก็ยังคิดว่าเป็นแนวต้านระดับสำคัญที่ เริ่มเข้าสู่เขต overbought นะคะ ก็น่าจะทำให้มีแรงขายทำกำไรออกมาณระดับแถวนั้นนะคะ ที่ 1550 หรือ 1560 นะคะ ส่วนแนวรับเนี่ยประเมินอยู่แถว 1538 ที่ระดับเดิมนะคะ ที่ให้ไว้เมื่อวานนี้นะคะ ยังคงรักษาระดับแนวรับได้ค่อนข้างดีนะคะ ประเด็นในการลงทุนเนี่ยในเรื่องของ earning season ที่จบลงเนี่ยอาจจะทำให้มีการเก็งกำไรปันผลอยู่บ้างนะคะ แต่ก็น่าจะเริ่มลดน้อยลงจากการทยอยขึ้นเครื่องหมาย XD นะคะ ที่จะมีขึ้นมากขึ้นในสัปดาห์ถัดๆไปนะคะ คิดว่านักลงทุนจะเริ่มกลับมาเก็งกำไรในหุ้นรายตัวกันมากขึ้นนะคะ ความผันผวนของตลาดก็น่าจะมีมากนะคะ แล้วก็คงต้องติดตาม factor ในระยะสั้นค่อนข้างมากในช่วงนี้นะคะ หุ้นที่ครบเกณฑ์ cash balance แล้วนะคะ ในสัปดาห์นี้มี 3 ตัวนะคะ มีตัว Super นะคะ Solar แล้วก็ตัว AJP นะคะ ส่วนตัวที่มีโอกาสที่จะติด cash balance นะคะ ก็จะมีตัวTFI นะคะ หุ้นในพอร์ตระยะสั้นยังคงไว้นะคะ ที่ KTB SC Asset VLAN TTA แล้วก็ตัว GFPT นะคะ ในกลุ่มหุ้นเด่นมีประเด็นนะคะ อัปเดตกันนิดหน่อยนะคะ เมื่อวานนี้ที่เรานำเสนอตัว ให้ซื้อหลายตัวทีเดียวนะคะสำหรับตัว GFPT เนี่ยราคาปรับเพิ่มขึ้นไปนะคะ ขอกลับมาสู้ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ เมื่อวานยังซื้อไม่ได้วันนี้ให้เข้าซื้อที่ ATO เลยนะคะ ให้รอทำกำไรที่ ATO บวก 7%นะคะ ตัดขาดทุนที่ ATO ลบ 3%นะคะ แล้วก็ขอนำเสนอหุ้นเพิ่มอีก 2 ตัวนะคะ ตัวแรกก็คือตัวเซเป้นะคะ ตัวนี้กำไร ในครึ่งปีแรกเนี่ยคิดเป็น 60% ของประมาณการทั้งปี 57 นะคะ รายได้ 3Q เติบโตโดดเด่นจากช่วง High Season นะคะ การเติบโตในต่างประเทศและทิศทางเศรษฐกิจที่ดีขึ้นนะคะ ให้เข้าซื้อที่ 30 บาทนะคะ รอทำกำไร 31 บาท 50 ตัดขาดทุนที่ 29 บาทนะคะ อีกตัวหนึ่งที่แนะนำเข้ามาวันนี้คือตัว OTO นะคะ ตัวนี้คาดการกำไรสุทธิปี 58 เนี่ยจะเติบโต 33% year on year นะคะ พร้อม backlog 987 ล้านบาท ส่งผลให้รายได้แล้วก็กำไรสุทธิปี 58 มั่นคงนะคะ บวกกับบริษัทมีแนวโน้มได้เซ็นสัญญาเพิ่มด้วยนะคะ ให้เข้าซื้อที่ 6 บาท 85 นะคะ รอทำกำไร 7 บาท 20 นะคะ แล้วก็ตัดขาดทุนที่ 6 บาท 65 นะคะ ส่วนตัวอื่นๆเมื่อวานนี้เนี่ยก็ยัง ตัวอนันต์เนี่ยซื้อไม่ได้นะคะ ราคาดิดตัวขึ้นไปเรายังไม่ตามนะคะ ก็ คงเหลือตัว AIT CPN FPI KTC InTouch Karma แล้วก็ตัวสีไทยยังรอทำกำไรอยู่นะคะ ในกลุ่มหุ้น SBL นะคะตัวการบินไทยที่เรานำเสนอให้ short sell นะคะ ปรากฏว่าราคาก็ลงไปก่อนนะคะ เราก็ short ไม่ได้เหมือนกันนะคะ เมื่อวานนี้ที่ราคาที่เรากำหนดให้เข้า short นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ยังไม่ได้ตามนะคะ ปิดประชุมในส่วนของกลยุทธ์หุ้นค่ะ